Birthday to you Happy birthday to you โอ้สูง ไม่เห็นพี่อ้วกแตกแล้ววันเนี้ย ซิกเบาเบา สวัสดีครับวันนี้พวกเราซิกเบาเบาก็อยู่กันที่ดรีมเวิลด์วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
มาทำอะไรครับ
ซักผ้า
ซักผ้า
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นัดกันไหมเนี่ยนัดกันบ้างไหมเนี่ย นะครับวันนี้เนื่องจากว่านะเป็นโปรวันเกิดใช่ไหมของทีมงานของเราเกิดกันหลายคนเลยมีใครบ้างแสดงตัวหน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่ อ่า
บอส
ฟอสสองสามนัดกันมาหรือเปล่า
เกินห้าครับเกินห้าเดือนกันยาใช่ไหม
นัดกันเกิดเดือนนี้หรือเปล่านะผมทีมงานของเรา
พ่อแม่รู้จักกันพ่อแม่รู้จักกัน
พ่อแม่รู้จักกันอ๋อหอ
เออพ่อแม่รู้จักกันนัดวันใช่ไหมนัดวันใช่ไหม
เฮ้ยงั้นรออะไรล่ะ เราต้องร้องเพลงดิมา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy
Happy birthday to you แม่สนุกสนานตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าไปเลยก็ว่าได้นะครับ
แน่นอนครับวันนี้พวกเรามาพร้อมหรือยังนะ พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมที่จะทดสอบความกล้าบอกเลยวันนี้นะผมใครอ้วกแตกก่อนนะครับผมคนนั้นแพ้นะเรามาท้ากันเลยเออโดนบอกขี้
น้องไหนพร้อมไหมครับน้องไหน
ไม่ใช่แล้ว
ครับ
นะตอนนี้เราก็คิดถึงบรรยากาศดรีมเวิลด์นะครับผมหลายๆคนก็เคยมาแล้วหลายคนก็ยังไม่เคยมานะครับอ่ะมีใครที่แบบว่ากลัวความสูงไหม
ใช่
มีไหม ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะทำให้วันนี้เอาชนะความสูงให้ได้
ไหนไหน ไหนมีมีมีใครกลัว
กว่าอะไร
ความเร็วไหม
ความเร็วมีไหม
ความเร็วเฮ้ย กลัวทุกอย่างนะ
หนามยอกต้องเอาหนามบ่งนะใครกลัวอะไรวันนี้นะผมคุณจะต้องเล่นอันนั้นนะ
ใครใครกลัวความเร็วความสูงเดี๋ยวพี่พาไปปั่นเป็ดนะ
อะไรนะรถรถไฟคุณปู
เออรถไฟคุณปู่
เป็นไงบอลเรียมพร้อมหรือยังตื่นหรือยัง
ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วนะ โอเคงั้นไม่รอช้าดีกว่านะผมรู้สึกว่าทุกคนตื่นเต้นกับการที่จะไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆแล้วนะครับผมข้างหลังเรานี้นะผมดรีมเวิลด์ประตูทางเข้าของเรานะผมไม่รอช้างั้นพวกเราไปบุกดรีมเวิลด์พร้อมกันเลยนะครับผมพร้อมแล้วไปเลยครับไป
อ่ะ ไอ้
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วนะครับผมดรีมเวิลด์นะกว้างขวางมากทุกคนตอนนี้เราเป็นเด็กปสองครับ
ปสองเหรอ
มาเป็นเด็กเนาะ
หนูเป็นเด็กปสอง
น้องโอครับ น้องผักเอ้า เราเป็นเด็กวันนี้เราเป็นเด็กเออเอาล่ะนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเรามีเครื่องเล่นอะไรบ้างที่เราจะเล่นเป็นอย่างแรกเลยนะครับผมตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังสนุกสนานกันเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้กำลังมองซ้ายแลขวาอยู่ว่าจะเล่นอะไรก่อนดีนะครับตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมที่จะแบบเล่นเครื่องเล่นแล้วนะครับไปสัมภาษณ์แต่ละคนดีกว่านะตากล้องเป็นไงวันนี้ความพร้อม
วันนี้พร้อมครับ
จะอ่านะผมกล้องพร้อมนะ ทำหน้าที่ดีมาก ทำหน้าที่ดีมากนะ นี่ก็ตากล้องของเราถือว่าวันนี้ได้มารู้จักกับทีมงานซิกเบาๆของเรานะผมหลากหลายชีวิตอืมนะว่าทุกคนทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรบ้างก็จะได้เห็นกันทุกคนนะผมก็จะได้รู้จักชื่อค่าหน้าตานะผม <laughs> รับบทเป็นภาระหนึ่งบุคคลแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะ
คิดว่าจะแบบไปนั่งกระเช้าสำรวจสำรวจดรีมเวิลด์ก่อนว่าเออเราจะเดินไปตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อดูแบบมุมสูงสวยๆอะไรนะ เป็นไงครับผู้จัดการของเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวมารู้ทำความรู้จักกันก่อนนะผู้จัดการ มาผู้จัดการผักนะ บอสครับผมอ่าครับซูมใกล้ขนาดนี้นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหมือนกันครับผม
เป็นพี่ยอด
เป็นไงบ้างครับวันนี้ อ่าอังกอร์อังกอร์อังกอร์นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามอังกอร์ได้นะครับผมเดี๋ยวจะเต้นเก่งมากนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าอังกอร์จะทำอะไรใช่ไหม
อวยเลยอ่ะ
เอาไว้มาก่อนเยอะๆนะ มีใครอีก
ไหนไหน
ไหนไหนไปที่ไหนนี่นะผม เดี๋ยวบีม โอเคนะเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้าดีกว่านะผมทุกคนไปไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องเล่นนี้นะคะ เครื่องแรกที่เราจะไปกันไปค่ะ
มีใครกลัวความสูงไหม ไหน ไหนกลัวความสูงไหนกลัวความสูง
เฮ้ยมืด
โอ้
ไม่โอ้ยังยังยัง
สนุกไว้ก่อน
นี่แค่อันนี้นะ
โอ้สูง เสียงพี่มาเหรอ พี่มา
ไปแล้วไปแล้วแต่ละคนไปแล้ว อาการออกเสียอาการ เฮ้ยแต่วิวสวยมากเลยนะเนี่ยดูดิ เนี่ยเฮ้ยคือวิวสวยนะ
อยากจับกล้องถ่ายนะก็จับกล้องถ่าย
ผ่านไปแล้วสำหรับเครื่องเล่นแรกของเรานะครับผมไปดูนะครับผมว่าทุกคนนะครับผมรู้สึกยังไงกับการนั่งกระเช้าในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ทุกคนนะครับน้องไมค์ก่อนคนแรกเลยเป็นยังไงครับผมสำหรับกระเช้า บรรยากาศ
บรรยากาศดีแต่แบบมันมันสูงอะไม่เอา
มันสูงเหรอกลัวความสูงงั้นสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงเบม ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเลยเป็นไงอุ้ยผัก เป็นไง เหมือนเด็กน้อยอะไรคนนี้นะครับผม ไป
สบายมาก
ผ่านไปแล้วเครื่องเล่นแรก
จิ๊บจิ๊บค่ะ
จิ๊บจิ๊บสบายสบายอย่างเงี้ย
จิ๊บจิ๊บบอกเลยสบายมาก
ไม่ได้กินเราหรอกนะครับผม
หนักกว่านี้ไหมครับ
เอ่อขอหนักกว่านี้ได้ปะ ว่างั้นนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นที่จะทดสอบความกล้าของเรานะครับของทีมงานของเราดีกว่าว่าจะมีใครอ้วกแตกไหมนะครับผมกับเครื่องเล่นต่อไปนะครับไปกันเลยครับไป
นี่ตามมาติดติดดูชิลมากเลยท่านประธานของเรา
ขออะไรที่หนักๆกว่านี้ได้ปะ อันเนี้ยแบบมันเออ
ชัวร์นะชัวร์นะ
ชัวร์
เฮ้ย
ไม่เห็นพี่อ้วกแตกหรอวันเนี้ย
อ่า
เอาละครับตอนนี้เราก็มาเครื่องเล่นที่สองของเราแล้วหลังจากที่เราไปนั่งกระเช้ามาอันนี้เลยนะครับผมเจ้าหนูลงกฎบอกเลยเป็นเครื่องเล่นที่แบบเบบีมากนะครับผมมาดูนะครับทีมงานของเราพร้อมใจกันบอกว่าจะเล่นเครื่องเล่นนี้นะครับมา ดูหน้าตาของคนพร้อมนะครับอืม เป็นแบบ ยังไงนะ
ชิวๆ
เออ
จิบจิบ
เครื่องเล่นเด็กอนุบาลอ่ะบอกเลยใช่ไหมเออ
เออใช่ โอ้ยเกิดมาออกจากท้องแม่ก็ขึ้นนั่งได้เลย
เอานี้ว่ามาดูสภาพนะผม before after หลังจากก่อนขึ้นและหลังขึ้นจะเป็นยังไงดีกว่านะครับผมอ่ะทีนี้ใครพร้อมแล้วมีใครพร้อมแล้ว
ผม
ไปต่อคิวเลยดีกว่าไปไปไปตามมาเลยครับผมไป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 
มีอีกไหมครับ
เสร็จไปหนึ่งลายเสร็จไปหนึ่งลาย
ครับผมตอนนี้ก็ลงมากันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสภาพแต่ละคนอังกอร์มีอะไรจะฝากถึงไหม
พี่โอบอกว่าถ้าหนูเล่นอันนี้เสร็จแล้วอ่ะอันอื่นพี่โอไม่ให้หนูเล่นเป็นพยาน
เอานะฮะทุกคน
เดี๋ยวมันไม่คุ้มค่าบัตร
ทุกคนนะฮะเป็นพยานนะครับผม
ไม่เดี๋ยวมันไม่คุ้มค่าบัตรไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรหนูยอมเสีย
ครับผมสัมภาษณ์ความรู้สึกแต่ละคนหน่อยโดยเฉพาะพี่โอนั่งข้างๆผมตอนแรกคือแบบอันนี้นอกเรื่องนิดนึงตอนแรกพี่โออ่ะคือแบบชิวๆชิวๆพอแม่งพอแม่งจังหวะลงรอบแรกพี่จอนจังหวะลงรอบแรก
มันเป็น acting พี่ acting เฉยๆพี่แสดง
แหม acting acting ฐานต่อไปที่เราจะไปกันนะครับเท่าที่รู้มาจากเพื่อนนะก็คือเราจะเข้าบ้านผีสิงกันนะครับโดยกติกานั้นจะเป็นยังไงครับผม
ครับกติกาก็จะไปทีละสองคนแล้วก็ให้ถ่ายรูปคู่กับผีโดยการอัดวิดีโอใช้อัดวิดีโอ
ใช้อัดวิดีโอ
อัดวิดีโอเข้าไปแล้วก็ถ่ายให้ติดผีด้วย
โดยที่คุณคู่กับใคร
ก็ผมคู่กับนี่ครับผม
ภาคเหนือลายครับ
ครับผมคนเหนือด้วยกันครับ
พี่โอคู่กับใครพี่
เอ่อในอะไรล่ะเนี่ย
คู่พี่แม่เหรอ
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนห้องน้ำมาอุ้ยห้องน้ำ
อ๋ออุ้ยเข้าห้องน้ำ
สงสัยกลัวจนตัวสั่นกลัวจนปวดขี้
บอสคู่กับใคร
คู่กับผักครับ
อันน่า ไม้คู่กับใครเอ่ย
ไหนจ้า
ไอ้ย่านี่ครับผมคู่กับบีมนะ
คู่แรกนะครับนี่เลยจอห์นนี่พร้อมแล้วนะผมกับนาน่าเนาะน้องน่า ถ้าพร้อมแล้วถือกล้องเข้าไปเลย
อ๋อไม่หยุดเหรอ
ไม่ไปเลย
ไป
พี่หน้าพร้อมยัง
ปากนะหน้ามา
มือ
โอ้โหอยู่กับผู้จัดการจ้าดิ
ไปค่ะทุกคนไปค่ะ
นะไม่ใช่เรื่องโทรศัพท์นะ
ไม่หรอก
เราจะทำการเข้าบ้านผีสิงแล้ว
อุ้ยมืดด้วย
มันจะเป็นยังไงกันเฮ้ยไอบีมหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ตอนแรกคิดว่ามันหายอ๋อเปล่าตัวเล็ก
อุ้ยอยู่กลางนะแมนอยู่หลังนะปกป้องเดี๋ยวพี่นำหน้า
ถ่ายแค่กล้องเดียวใช่ไหม
เราก็ถ่ายเข้าไปเราก็ถ่ายเราไป
เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม จับไป มืดมาก ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นั่ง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  เราต้องเซลฟี่เซลฟี่กับผีครับ เฮ้ยเขาสิอ๋อข้างบนข้างบนครับมีข้างบนมีข้างบนด้วย มีข้างบนด้วยครับโอ้โหสุดยอด
เฮ้ยทำไมเสียงดัง
อย่าขับแล้วดิ ใช่เหรอไอ้บอสเหรอ
กลัวอะไรกันกลัวอะไรกัน
ไอ้นี่พร้อมต่อยผีแล้วไอ้นี่พร้อมต่อยผีเฮ้ย
Two thousand years later.
โอ้เป็นไงบ้าง เว้ยเกียรติพวกนายเว้ยเกียรติ เหนื่อยเหนื่อยกับเว้ยเว้ยเกียรติดังมาก โอ้ยร้องไห้ โอเคทุกคนไม่ไหวแล้ว หลังจากที่เราไปเล่นบ้านผีสิงมานะเดี๋ยวเราจะ up level ความสนุกนะ <laughs> นี่ครับผม ไวกิ้งครับผม ไม่เห็นพี่อ้วกแตกแล้ววันเนี้ย
เดิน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 
ไหวไหมเนี่ย
พี่จอน พี่จอน พี่จอน
มากันหมดยังอ่ะ โอ้ยบอกว่าอย่าเล่นไม่ไหวอย่าเล่น
ตายจริงไหม Day to you
อะไร
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
จุดเทียนไหมจุดเทียนไหม
Happy birthday
แกกันนะ
มามามา
Happy birthday
to you คนที่เกิดเดือนนี้เบาๆ
มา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 ลงกันลงกัน
เป็นโรคหัวใจทำไม
ก็สำหรับทริปอ่าดรีมเวิลด์ของเราในวันนี้ก็สนุกสนานกันไป
Mission complete เออ
อ่ะเราก็ขอบคุณสำหรับนี่เนาะใจและปิดคลิปแล้ว ปิดแล้วยังงงอยู่เลย
พี่ไหนมาเราอ่ะ
โอเค โอเค ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ให้กับช่องซิกเบาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกดข้างหน้าบ๊ายบาย
กริ๊ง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 อะไรเหรอ
ลืมกดแชร์ด้วยนะคะ
อ่ะ